วันนี้ได้ของมาหนึ่งชิ้น เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู ขอเป็นชุดก่อน เดี๋ยวโดนแบน วันนี้เราได้ของมา ตัวหนึ่ง นะครับผมจาก ร้านที่มันมีเลข7นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยมา โลกว่า ทุกคนเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นโมเดล figure เว้ย แต่ดูนี่ ดูนี่ มันคือ ถังน้ำแข็ง เราจะมาแกะดูกันเลย
เรามีเครื่องมืออยู่นะ โอเค
ผมต้องมัดอย่างนี้เพราะว่าตอนที่ขนส่งมาน่ะตอนที่กูขนส่งมา กูไม่มีตะกร้ารถ เขาเรียกตะกร้าใช่ไหม รถกูมันไม่มีที่วาง ก็เลยขนต้องมัดอย่างนี้แล้วก็ ขนมา ตัดเลย โอเค MARVEL texture detail ของมันในกล่องนี้เดี๋ยวให้ดูโอ้ โหนี่เหมือนโลกกัปตันอเมริกาเลย โอเค ออกมานี่ครับ นี่คือตัวถังมันนะโอ้ยห่อมาดีมาก เฮ้ย น่าจะสวยนะมันก็สวยอยู่นะ มันมีอยู่สี่สีนะแบบเนี้ย นี่ครับผม โอ้ยอย่างสวย นี่จะเป็นลายของเหมือนเป็นหนังสือ comic เลยนะครับ ดีดีดีอ่ะแล้วที่ผมชอบผมไม่ได้ชอบตัวนี้นะผมชอบตัวลังมันเว้ย นี่ ผมชอบขอบตัวลังมันอะไม่รู้เป็นไร ชอบลังของหลังมัน นะ ปิดไว้เดี๋ยวแม่งโดนแบนอีก นี่ แล้วก็โลโก้ MARVEL ตรงนี้ชอบ ก็ เป็นเหยื่อการตลาดไป แล้วเราก็จะเอามันมา วางบนตู้นี้ หันหน้านี้ไปนู่นหันหน้านี้โอ้โห เท่ ที่ซื้อเพราะไม่ได้พกอันนี้เลย เพราะนี่ เนี่ยที่มึงเห็นเนี่ย ไอเนี่ย วาง ฝา แข็งแรงอยู่นะ ฝาอะไรเนี่ย ไม่ เพราะนี่ที่เราต้องการคือ ลายตรงนี้ มันเท่ กูจะทำรถลายนี้ด้วยเลย ไอ้เหี้ยไม่เท่ว่ะ ไอ้นี่เหรอ ทิ้ง <laughs> เราเล่นก็คือเรามารีวิว กันดีกว่าอันนี้อ่ะฝามันนะครับผม ฝาของมันตามตาดำตามตาดำไอสัตว์รีวิวเหี้ยอะไรคุณเนี่ย ก็ มันเป็นฝาปกติแหละพลาสติกธรรมดา ธรรมดาให้กูรีวิวอะไรก็แค่มันถังน้ำแข็ง กูจะไม่พูดว่ากระติกน้ำนะ มันคือถังน้ำแข็ง ก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นโลโก้ตรงนี้นี่มันจะเขียนบอกไว้เนี่ย167 ออนหรือ5ลิตรโอ้ถังนี้5ลิตรเลยนะครับใส่อะไรไปก็ระวังระวังดูดหมดนี่มึงล้มได้เลยนะ ตราให้เขาปิดไว้ <laughs> แล้วก็จะมี เสราการรีไซเคิลนะครับผมได้อยู่เป็นลายไอรอนแมน มันมีอยู่ ถังตัวนี้จะมีอยู่4สี มีไอรอนแมนตรอแล้วก็กัปตันอเมริกาครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นสีดำเป็นลาย MARVEL ผมอยากได้ลายสีนั้นมาก แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งในราคาที่สูง 1,500 บาท 1,500 บาทถังใหญ่เลยประมาณ10 ลิตรได้ ถังใหญ่สี่เหลี่ยมเลยกูไปปิกนิกได้ บอกเลยอันนั้นกูก็จะหาซื้อให้ได้แต่ว่าตังค์ไม่มี ก็ ใคร อยากสนับสนุนก็บอกครับเดี๋ยวเปิด donate <laughs> รู้สึกว่าช่วงนี้มาเอาของมารีวิวอะไรต่างๆรู้สึกว่ามันจะ มันไม่มีเงินพอแล้ว <laughs> เงินไม่พอแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ว่าจะซื้อของแต่งรถกูก็ยังเอาไว้ก่อนเลยเพราะว่าขนาดเงินผ่อนรถกูก็จะไม่มีแล้ว ก็นี่ เทคไฮไลท์อยู่นี่เลยเห็นเลยไหม เวลาคุณ ไปที่อื่นเนี่ยไปปิกนิกเนี่ยจริงๆไม่ควรเอานี้ไปหรอก <laughs> เอาควรเอาถังใหญ่ไปดีกว่า ถังใหญ่ใส่ของได้เยอะกว่าแต่นี้ก็เผื่อ ปาร์ตี้อยู่บ้านนิดนึง ไม่มีที่เปิดนี่คุณเทน้ำแข็งปุ๊บคุณไม่รู้จะเปิดไหนอ้าวเฮียที่เปิดอยู่ไหนวะ คุณเอาขวดน้ำมาเลยอ่ะสมมตินี่ อันนี้คือขวดน้ำอ่ะนี่ขวดน้ำนะ ผมก็เอานี่วาง นี่มันจะมีแง่งตรงนี้นะวิธีการเปิดนะ จะมีแง่งตรงเนี้ย แล้วผมก็ปั๊บ ป๊อกมันขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะมันแข็งตกครับตกแน่ๆแน่นอน โอเค การรีวิววันนี้ก็เท่านี้กูไม่รู้จะรีวิวอะไรให้มันน่าสนใจใครชอบก็กดไลค์กดแช่งไป นั่นแหละ โอเคครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรกูไม่รู้จะพูดอะไรละมันก็แค่ ถังน้ำแข็ง เข้าใจไหม อย่าพูดว่ากระติก ติดขาดไม่งั้น เดี๋ยวแม่งมีคนเอาของกูเนี่ยไปโยนทิ้ง กระแสมันหายไปนานแล้วก็ช่างเถอะ แต่ก็นี่ครับ โอเคนะ นี่สวย เอาวางตั้งโชว์อย่างเงี้ยสวยยี่ไม่สวยจริงนะเนี่ย เออ สวยจริงอะ ไม่ได้เอาถังเอานี่ เอากล่องไม่สวยสวยจริงส่วนทางเดี๋ยวห่อเก็บเข้ามาเดิม <laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย
พอดีว่าตอนถ่ายไม่รู้ว่ากล้องมันมีปัญหานะครับ ต้องขออนุญาตต้องขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม พอดีว่ากล้องมันตกระหว่าง การขับรถ กล้องหน้ามีปัญหากล้องโทรศัพท์อ่ะก็ขอโทษด้วยเพิ่งมารู้ตอนตัดต่อนะฮะ แล้วก็มีแถมด้วยก็คือ พอดีว่าไอ้ลังเนี้ยมันซื้อจากท้ายใบเสร็จ นะครับผมกล่องแรกซื้อฮีโร่แรกซื้อกล่องฮีโร่ ถ้าใครอยากได้ก็ไป หาได้ที่ ร้านที่เป็นเลข7นะฮะ หาซื้อหาถามดูนะครับผมถ้าใครอยากได้คนที่เป็นแฟน MARVEL นะครับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปจริงๆแล้ว อ่ะอย่าลืมบอกว่ากล่องนี้มี ถังน้ำแข็งนี้มีอยู่4สี ส่วนถังใหญ่จะมี2สีนะครับ คือสีแดงแล้วก็สีดำ สีดำสวยมากนะครับผม แต่ผมยังหาไม่เจอนะครับ ต้องไปก่อนละ บ๊ายบาย ไปนะ จริงๆแล้วนะ ไปก่อนนะครับ